สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ หลายหน่วยงานนะคะออกมาบอกว่าสินค้าเกษตรของไทยเวลานี้กำลังปรับฟื้นตัวดีขึ้นโดยเฉพาะสินค้าข้าวปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราค่ะราคาในช่วงปลายปีนี้เชื่อว่าจะมีการปรับราคาสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่ ปริมาณฝนที่มีมากขึ้นน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับพื้นที่เกษตรทำให้ได้รับความเสียหายนะคะโดยเฉพาะพื้นที่เพาะปลูกข้าวค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะปริมาณฝนที่มีมากขึ้นจะทำให้พื้นที่ในเรื่องของการปลูกข้าวในพื้นที่ดอนปริมาณการผลิตจะส่งผลดีขึ้นด้วยนะคะโดยเป็นการสะท้อนมาในเรื่องของปริมาณการผลิตที่อาจเพิ่มขึ้นจากโรงสีข้าวค่ะโดยกลุ่มโรงสีนะคะเวลานี้ได้มีการกำหนดราคาซื้อขายล่วงหน้าในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะปรับตัวลดลงค่ะจากราคาในช่วงต้นปีก่อนนะคะโดยต้นปีก่อนราคารับซื้อข้าวหอมมะลินะคะของโรงสีได้กำหนดไว้อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บาทแต่ราคาซื้อขายล่วงหน้าในช่วงนี้นะคะกำหนดราคาซื้อขายไว้ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาท ถือว่าเป็นราคาที่แตกต่างกันมาก เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าโรงสีซึ่งมีความใกล้ชิดกับพื้นที่แล้วก็มีความใกล้ชิดกับชาวนากำลังบอกว่าปริมาณของการผลิตข้าวในช่วงปลายปีนี้จะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็จะสะท้อนมาในส่วนของราคาข้าวให้ปรับตัวลดลงจึงได้มีการกำหนดราคาซื้อขายล่วงหน้าไว้ในราคาที่ลดลงอยู่ในระดับปัจจุบันค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะคะภาครัฐรัฐบาลหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะวางแผนรับมือกับแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการพยากรณ์ผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ที่จะต้องมีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพราะว่าทางภาคเอกชนสะท้อนออกมานะคะว่าการคำนวณหรือว่าการคาดการณ์ผลผลิตภาคเกษตรของหน่วยงานภาครัฐมีความคลาดเคลื่อนไปมากโดยเฉพาะผลผลิตข้าวในปีนี้นะคะ ทางภาครัฐประเมินว่าผลผลิตข้าวในปีนี้จะลดลงจากปริมาณปกติอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านตันข้าวเปลือกหรือว่าคำนวณออกมาเป็นข้าวสารก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ตันซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ มากเกินไป แต่เมื่อสะท้อนออกมาเป็นราคา ราคาข้าวในประเทศมีการปรับราคาสูงขึ้นมาก เป็นการสะท้อนว่าจริงๆแล้วปริมาณข้าวเปลือกที่หายออกไปจากตลาด หรือว่าผลผลิตที่ลดลง อาจจะสูงมากกว่า หนึ่ง ล้านตันข้าวเปลือก โดยทางภาคเอกชนมองว่าปริมาณที่หายไปนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านตันข้าวเปลือก นั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าปริมาณข้าวที่หายไป ทำให้ราคาสะท้อนออกมาสูงขึ้น อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นไปตามหลักของ Demand Supply ทั่วไปเมื่อผลผลิตน้อย ราคาจะปรับสูงขึ้นไปโดยปริยายค่ะ การคำนวณราคาหรือว่าการกำหนดคาดการณ์ต่างๆของหน่วยงานภาครัฐที่มีการคาดการณ์ผลผลิตล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคาดเคลื่อนมากจนเกินไป จะส่งผลทำให้การกำหนดราคาซื้อขายของภาคเอกชน หรือว่าการแข่งขันของทางภาคเอกชนในเรื่องของการกำหนดราคาขายในตลาดโลกทำได้ยาก ซึ่งก็จะ เอ่อ ซึ่งก็จะสะท้อนออกมาเป็นในส่วนของการส่งออกที่อาจจะมีปริมาณลดลง เพราะว่าไม่สามารถแข่งขันได้ หน่วยงานภาครัฐเองเมื่อมีการคำนวณในเรื่องของปริมาณการผลิตที่ผิดพลาด มาตรการต่างๆที่จะออกมาช่วยเหลือเกษตรกร หรือว่า เอ่อ มาตรการที่จะมาช่วยเหลือในส่วนของสินค้าชนิดอื่นๆ นอกเหนือจากสินค้าข้าว อาจจะต้องมีการสูญเสียงบประมาณไปโดย โดยไม่มีความจำเป็น งบประมาณที่เสียไปจากการคำนวณที่ผิดพลาดนี้นะคะ หากคำนวณอย่างถูกต้องแม่นยำ งบประมาณที่เสียไปในส่วนนี้อาจจะนำไปช่วยเกษตรกรในภาคส่วนอื่นๆ ทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าการช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐถึงมือเกษตรกรมากยิ่งขึ้น ทำให้การใช้จ่ายของงบประมาณ ทำได้อย่าง เอ่อ ถูกต้องแม่นยำแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย การคาดการณ์ผลผลิตที่ถูกต้องแม่นยำนี้นะคะ ทางภาคเอกชนเอง ในช่วงของต้นเดือนหน้า จะมีการจับมือลงพื้นที่กับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิสด้า เอ่อ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กรมการค้าภายใน กรมการค้าต่างประเทศ ลงไปในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อดูปริมาณผลผลิตจริงในพื้นที่ แล้วก็มาดูมาคำนวณกันนะคะว่าปริมาณคาดการณ์ผลผลิตที่จะเกิดขึ้นจริงในปีนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ การลงพื้นที่จริงจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการคาดการณ์ปริมาณที่คลาดเคลื่อนได้มากน้อยแค่ไหน เวลานั้นเราจะต้องมาดูกันนะคะว่าการลงพื้นที่จริงจะเห็นผลทำให้ การพยากรณ์ของหน่วยงานภาครัฐ ตรงแล้วก็ถูกใจภาคเอกชนได้ จริงๆหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะคะว่าต้นเดือนหน้าทางหน่วยงานภาครัฐกับเอกชนจะจับมือกันเพื่อที่จะดูในเรื่องของการพยากรณ์ผลผลิตจะเกิดผลมากน้อยแค่ไหนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น